เสียบเอาหรือวางสิ
วางไปละ
แม่ครัวกำลังสิเป็นลม ว่าโอ้ย สามแม่ครัว เอาแม่ครัวหนึ่งหายไปไสแล้ว <laughs> แม่ครัวหนึ่งบ่ประสงค์เข้ากล้อง หน้ายังบ่ทันได้ล้างแม่ครัว บัดนี้ว่าซอยกัน
ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ
นิฏฐิตัง ปาณาติปาตา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือห้า เหลือห้าถ้วย
อะทินนาทานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
เหลือห้าถ้วย สาม เหลือสาม
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
พอแล้ว
มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ